เปิดเรื่อง ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดเผย ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดเผย ปวงชนคนไทยทั่วประเทศกำลังจับตามองข่าวสำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ความมั่นคงของชาติ สหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า สามสิบห้า Lightning สอง จำนวน สิบ ลำให้กับประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องข่าวธรรมดา แต่นี่คือก้าวย่างครั้งสำคัญที่จะยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ และสร้างสมดุลยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสำคัญของ F สามสิบห้า Lightning สอง F สามสิบห้า Lightning สอง เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ที่มีคุณสมบัติล่องหน เฟอร์และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้สามารถปฏิบัติการในสภาพภัยคุกคามที่ซับซ้อนได้อย่างเหนือชั้นด้วยเรดาร์ต้านทานการหลบหลีกการตรวจจับ และระบบอาวุธ รอบด้านเครื่องบินรุ่นนี้นิยมนำมาใช้ในภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วแม่นยำและปลอดภัยต่อภารกิจแอบแฝงต่าง ฮ่าฮ่ารายละเอียดการส่งมอบ สิบ ลำอย่างเป็นทางการ การส่งมอบ F สามสิบห้า ทั้ง สิบ ลำนั้นได้มีพิธีอย่างเป็นทางการที่เข้มงวด และมีมาตรการด้านความปลอดภัยสูงสุด โดยมีตัวแทนจากทางกระทรวงกลาโหมของไทย และผู้แทนจากสหรัฐเข้าร่วมในพิธีณแผนกป้องกันการบินของทัพไทย เครื่องบินทั้ง สิบ ลำได้รับการตรวจสอบคุณภาพ ทดสอบการบินและตรวจรับด้วยมาตรฐานระดับสากลก่อนส่งมอบ ยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ ด้วย F สามสิบห้า จำนวน สิบ ลำประเทศไทย จะสามารถประกาศอธิปไตยทางอากาศได้ อย่างจริงจังจากการผสานเทคโนโลยีล่องหนและระบบอาวุธ สุดล้ำทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันภัย คุกคามต่างชาติ ตั้งแต่ภัยทางอากาศไปจนถึงปฏิบัติการกำจัดเป้าระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะท้อนความสัมพันธ์ทหารไทย สหรัฐ การส่งมอบครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการมอบอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นระหว่างไทย และสหรัฐ การที่สหรัฐยอมแบ่งปันเทคโนโลยีอากาศยานล้ำสมัยขนาดนี้สะท้อนถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ และพันธกิจร่วมในภูมิภาคอาเซียน การถ่ายทอดความรู้และฝึกนักบินไทย ไม่ใช่แค่การส่งมอบเครื่องบินแต่ยังมาพร้อมกับการฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญสหรัฐนักบินไทย จะได้รับการอบรมทั้งเชิงทฤษฎีและภาคปฏิบัติผ่านระบบจำลองการบินและอินเทอร์เฟซขั้นสูงการฝึกนี้ครอบคลุมทั้งเทคนิคการนำเครื่องบริหารอาวุธ และการปฏิบัติงานแบบต่อเนื่องภายใต้สภาพการจริง ระบบสื่อสารมาตรฐาน เนโต หนึ่งในจุดสำคัญของการส่งมอบคือการบูรณาการระบบสื่อสาร ด้วยมาตรฐานเนโตซึ่งเป็นมาตรฐานที่กองทัพพันธมิตรทั่วโลกใช้การบูรณาการครั้งนี้หมายความว่าในภารกิจร่วมกับพันธมิตรในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการฝึกร่วมหรือปฏิบัติการรักษาสันติภาพประเทศไทย สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ความสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอฟ สามสิบห้า จะช่วยสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเวลาที่ภูมิภาคกำลังถูกท้าทาย จากการแข่งกำลังของหลายประเทศการที่ไทยมี เอฟ สามสิบห้า เป็นการส่งสัญญาณที่เข้มแข็งว่าประเทศมีความตั้งใจ พร้อมป้องกันอธิปไตย และเป็นพันธมิตรที่เข้มแข็งต่อเสถียรภาพในภูมิภาค ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ การส่งมอบครั้งนี้อาจส่งผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคบางประเทศอาจมองว่าเป็นความพยายามในการวางไทยให้เป็นหมุดเหล็ก จุดป้องกันทางเหนือของออสเตรเลียและภาคใต้ของจีน แต่ก็ยังส่งผลดีต่อการสร้างแนวร่วมเพื่อความมั่นคงร่วมกันในช่วงที่การแข่งขันทางทหารกำลังทวีความเข้มข้น ปฏิกิริยาภายในประเทศ ประชาชนอาจมีความรู้สึกหลากหลายบางกลุ่มตื่นเต้น และภูมิใจกับการได้รับเครื่องบินล่องหนล้ำหน้าขณะที่บางกลุ่มอาจตั้งคำถามเรื่องงบประมาณ และความคุ้มค่าอย่างไรก็ตามภาครัฐ และกองทัพไทยควรมีแผนสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ พร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่า เพราะหากเกิดภัยคุกคามความอยู่รอดของชาติไม่มีราคา แนวทางในอนาคต ฝึกเพิ่มเติมและพันธมิตร ในอนาคตประเทศไทยควรต่อยอดโอกาสนี้ด้วยการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมกลาโหมภายในประเทศการฝึกร่วมกับพันธมิตร เช่นสหรัฐออสเตรเลียญี่ปุ่น หรือกลุ่มอาเซียนเพื่อทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการฝึกและประสานการป้องกันทางอากาศในภูมิภาค สรุป ยุคใหม่ของการป้องกันชาติไทย